เอ๊ะสวยนี่ดีเต็มหน้าหกพันสี่ร้อย มาดิครับโอ้โหนี่ห้าพันสองแปดสิบต่อมาโอ้โหสามพันสองยี่สิบต่ออีกเอออย่างนี้ดิหมื่นสามสี่ร้อยอย่างนี้แหละครับโอ้โหมาดิโอ้โหนี่สามพันแปดสี่สิบว่ะโอ้โหบันเทิงแล้วครับงานนี้อุ้ยสองหมื่นหนึ่งโอ้โหของจริงว่ะ โอ้โห โอ้โหผมกดหยุดรอเลยเข้าเข้าโอ้โหนึกว่าจะเข้า scatter มาโอ้โหดอกสุดท้ายครับ
คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในหน้าเกมตลาดน้ำครับ ในค่าย pg นะ ก็มาขอเริ่มมาหน่อยครับ วันนี้มาในงบทุนน้อยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะ ก็เดี๋ยวเราจะ bet ขั้นต่ำสักห้าบาทก่อนนะครับ ค่อยๆไหลกันนะ สิบบาทก็ได้สิบรอบนะครับ กลัวหมดนะอ่ะค่อยๆไปก่อนครับ ห้าบาทขอแจมๆก่อน โอ้โห แล้วไหลยาวเลยทรงนี้ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ไม่ได้ปะ สามบาทดูดิ มา มาดิเออ อ่าสวยครับ ต่ออุ้ยมาโอ้ยเก้าร้อยเจ็ดสิบสองแต่ครับโอ้โหมาดิเอาว่ะเอาว่ะสูตรหนึ่งร้อยครับมาสวยๆเก้าร้อยเก้าสิบสองบาทโอ้โหจากจะหมดเลยห้าสิบบาท มาได้เล่นครับโอ้โหแตกมาเบ็ดสามบาท free spin จงเข้าลูก เออมาสวยครับ มาสิบสองรอบครับ ทุนน้อยเล่นได้ครับเกมนี้นะ โอ้แตกมาไงไม่รู้ครับตะกี้นะเก้าร้อยกว่าบาท โอ้โหรอบแรกก็หายไปเลยครับ สวยมาโอ้โหวายอยู่ข้างหลัง ต่อมาแจม โอ้โหไม่ได้วะ ขออีกหน่อยครับขออีกหน่อยมาสวยได้อยู่มั้ง โอ้โหไม่ขึ้นว่ะ ห้ารอบสุดท้าย ได้น้อยจังว่าสิบเอ็ดบาทอยู่เลย โอ้โหหมดครับ ได้น้อยเกินว่ะ มาเราได้เงินมานะครับเดี๋ยวเราขอสตาร์ทสักเอ้ย กำลังจะบอกว่าสัก โอ้โหสักยี่สิบนะน่าจะไหวนะครับกับทุนหนึ่งพันนะตอนนี้นะ ที่เราได้มานะครับ สามสิบรอบ มาเออเอาดิ มาดิเต็มหน้าสวยครับยี่สิบสี่ มาดิเอออย่างนี้แหละครับมาสวยต่อเออ มา สวยแล้วครับงานนี้โอ้โห น้อยจังวะร้อยเก้าสิบห้าเอง มาไหลครับไหลไปลูกไหลไปเสียดายไม่มีคูณครับแต่อย่างดีเลยครับข้างนอก มาขออีกสองตัวลูกขออีกสองตัว ขออีกสองตัว โอ้โหมายังมาต่อเนื่องครับ scatter ขอสองตัวลูกโอ้โหเจไม่ได้ไม่งั้นเต็มหน้าเลยครับ มาบวกมาอีกแปดร้อยหกสิบสี่บาทครับ เอาดิ scatter สองตัวลูก scatter สองตัว วายมาครับ มาสวยชมพู่ scatter สองตัวเออมาเหลืออีกตัวเดียวเหลืออีกตัวเดียวตัวเดียวครับ มาสวยครับมาเออ free spin เข้าด้วยครับ ตอนนี้บวกมา หนึ่งพันแปดร้อย บาทแล้วครับ โอ้โหไม่ขึ้นว่ะ เฮ้ย ว่าวยาวเลยครับ โอ้โหไม่มาเลยว่ะ free spin นาเกลือว่ะ โอ้โหมาโอ้โหวายมาดิสามแถวสวยสามแถวหลัง เอาดิครับมา สามแถวหลังมาว่ะสวยมาดิโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้อะไรแล้วนะครับ ได้ดอกสุดท้ายมา สองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทครับโอ้โหถือว่าดีอยู่นะ มาขอขยับ bet กันหน่อยครับอ่าสัก เจ็ดสิบน่าจะไหวนะผมมี สองพัน ขอลองก่อนแล้วกันนะครับ ไหวไหม ไหวไหมลูก โอ้โหไม่แตกครับ มาดิเอาดิ มาดิสวยต่อเอาดีครับเออโอ้โหใจหายใจคว่ำครับเหลือพันเดียวตะกี้มาดิ ต่อครับมาเออ เอโอ้โหเอมาหน่อยขอ วาย เอ ประกาศเหรอไม่มีว่ะโอ้โหมาสวยครับบวกมาอีกพันแปดเจ็ดสิบหกบาทครับโอ้โหแตกปุ๊บเดี๋ยวนะ ขอขยับเลยครับขอขยับสักร้อยหกสิบนะสองพันห้าครับไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวกด stop ครับปรับ bet ลงแน่ครับ โอ้โหเหมือนจะไม่ไหวว่ะ ขอร้อยหนึ่งได้ปะ โอ้ห้าสิบแล้วแหละ โอ้โหไม่ไหวว่ะ มา ไม่ไหวว่ะเหลือสามร้อยทุกคน เออเอาดีแตกว่ะสี่สิบบาทแตกว่ะมาครับ โอ้โห อะไรวะจากสองพันห้า ขอปังๆหน่อยลูก มาดิวายมาก่อนครับ วายมาก่อนสวยสวยพี่สวยสามแถวสวยพี่สวยมา ต่อ ต่อสวย โอ้โหหมดว่ะ มาสามร้อยสี่สิบหกบาทครับ ขอเอาทุนคืนก่อนไม่ใช่ดิขอเอากำไรคืนก่อน ทุนหนึ่งร้อยนะครับตอนนี้นะ อ่ะ เจเอออย่างนี้แหละครับมาวายคู่เอสวยครับมาเออพันแปด มาดิมาอีกพันเจ็ดสวยโอ้โหขึ้นมามาจากสามร้อยพี่น้อง มาดีมาดีเออสามพันเจ็ดแปดสิบสองบาทสวยขึ้นมาสี่พันครับ โอ้ยเจมาหน่อยดิเจคู่โอ้โหโอ้ไม่ได้เจว่ะ มาดิวายเต็มหน้าครับวายนอนเออชมพู่โอ้โหชมพู่มาหน่อยแถวแรกแถวแรกมา ชมพู่มาครับ โอ้โหไม่มาว่ะชมพู่หน่อย โอ้โหไม่มา มาดิบวกมาอีกสองพันเจ็ดโอ้โหขึ้นเจ็ดพันได้ครับ โอ้โหแทบหมด มา คูณสิบแปดไปแล้วครับตอนนี้ โอ้โหมาอยู่มาอยู่ มาผักกาดแถวแรกผักกาดผักอะไรไม่รู้ว่าเขียวๆเนี่ยมาดีอีกพันสี่เจ็ดสิบสองบาทครับสวยโอ้โหขึ้นมาเก้าพันได้วะ มาขออีกสักรอบนึงครับ ขออีกสักรอบนึงขอเบ็ดสักสองร้อยนะครับ กับเก้าพันนะตะกี้ร้อยหกสิบไม่ไหวครับ มาดิมาแตกมาหน่อยดิ แตกมาหน่อยชมพู่มาหวานเจี๊ยบ เอาดิเออ มาต่อเนื่องครับ มาดิ โอ้โหไม่แตกนึกว่าจะแตกครับบวกมาอีก สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับ ไหลไหม โอ้โหไม่ไหลครับ มาดิเออเฮ้ยแตกว่ะ มาสิบสองรอบครับสิบสองรอบเป็นไงไปดูกัน มาดิขอสวยๆหน่อย เปลี่ยนเป็นทองให้หมดครับเปลี่ยนเป็นทองให้หมด โอ้โหไม่ได้ว่ะดอกแรกแม่งเหี้ยว มาดิเออ ขอไหลนี่ดิ มะม่วงโอ้โหไม่มีว่ะเสียดายวาย มาดิเต็มหน้าเลยมามันต้องได้คูณเยอะๆนะครับเกมนี้นะถึงจะไปได้นะ โอ้โหสี่รอบสุดท้ายว่ะบวกน้อยจังวะรอบนี้ โอ้โหเอมีไหมโอ้โหได้แค่แถวสองว่ะ กรอบทองไม่ให้ผมเลยอะรอบเนี้ย โอ้โหได้น้อยเกินว่ะสามพันเองว่ะ มาขอขยับเบ็ดรอบสุดท้ายนะครับได้ก็คือได้นะครับก็ถ้าไม่ได้ก็เอาเท่าที่พอที่มีตอนนี้นะครับสามสิบรอบนะครับเบ็ดสุดแล้วนะสี่ร้อยแล้วนะ โอ้โห มา สี่พัน โอ้โหไม่ไหลว่ะ มาดิขอไหลหน่อย มาคิวสวยไหล มาดิ ต่อเอสวยนี่ดิเต็มหน้าหกพันสี่ร้อย มาดิครับโอ้โหนี่ห้าพันสองแปดสิบ ต่อมาโอ้โหสามพันสองยี่สิบต่ออีกเอออย่างนี้ดิหมื่นสามสี่ร้อยอย่างนี้แหละครับโอ้โหมาดิโอ้โหนี่อีกสามพันแปดสี่สิบว่ะโอ้โหบันเทิงแล้วครับงานนี้อุ้ยสองหมื่นหนึ่งโอ้โหของจริงว่ะ โอ้โห โอ้โหผมกดหยุดรอเลยเข้าเข้าโอ้โหนึกว่าจะเข้า scatter มาโอ้โหดอกสุดท้ายครับห้าหมื่นห้าร้อยห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบบาทโอ้โหกดหยุดเลยครับงานนี้ทุนหนึ่งร้อยครับบวกมาขนาดนี้พอแล้วครับปังไม่ไหวแน่นอนครับก็ฝากไว้หน่อยนะครับใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ด้วยวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ